ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันคือเก่ากับบรรยากาศเช้าๆมื้อนี้ เฮายังอยู่ป่าอยู่ได้ บ่ทันละออกแต่ป่าอยู่ ตื่นมานี่ก็บ่าวอาทิตย์ก็สิ ไป ต่อไก่นะได้ยินเสียงไก่คันประดานนะพู้ ดาดทางพู้ทางดอนนะพู้ไก่บ่หลายอยู่นี่ ได้ยินเสียงตัวเดียวหนึ่ง ก็เลยว่าสิไปต่อไก่ลองเบิ่ง นกหลายอยู่ แต่นกน้อย <laughs> ส่วนแม่บ้านก็ สิ จัดเกียมยังอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวบอนผักบอนเช้านี่แหละ ถ้าบ่าวอาทิตย์ไปต่อไก่ก่อน ต่อไก่กับบ่เข้าซ้ำนะ ต่อ2-3บอล2บอลบอลที่3บ่อยากต่อเลย อย่าผิดหวังอีกก็เลยฟังมันห้องซื่อแล้วก็ไป เพราะว่าแถวนี้หันคนวนหลายนะ แต่บ่คิดว่ามันสิลักปานนี้นะ เขาเจ้ามาต่อนะเขาเจ้าเอา MP3 มาต่อแต่บ่าวอาทิตย์เอา ไก่แถมมาต่อนี่ ก็ยังบ่เข้า ถือว่าบ่มาน มาแต่ไปต่อไก่ทุกคนเลย ต่อไก่ก็บ่ได้ซ้ำ มาหอดหมองเลย บอนพักเลยไปจะได้เบ็ดเท่าไปจะได้ ไม่ใช่
หมอ
ให้หมอบ่
ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียว
เดี๋ยวป้ายัง โอ้ ปลาเสื่อม ตัวเดียว <laughs> โอ้ยเบ็ดสี่หาลังหาได้ มันเป็นจะได้มันหลอนมันรู้มันเป็นไง
ขาดแน่แต่มันร้อนน้ำ
โอ้มันขาดก็มีวะ
แม่น
โอ้ บัดนี้ก็ พวกเขาก็สิพากันขึ้นเทิงหมดแล้วไปต่ออยู่เทิง ถ้ามีให้ต่อนะถ้าบ่มีให้ต่อก็สิย่ามกลับแล้วก็ลงมา กลับที่บ่าวที่ได้ใส่ไว้ใส่อยู่เทิงบ่ได้ไปไกลเติบแต่นี้ไปต้องได้ขี่รถจักรไปนะ มาฮอดหมองฮอดบอนแล้ว บอนที่เฮาสิยามกลับแต่ว่าตอนนี้ยังบ่อยากไปยามกลับ เดี๋ยวบ่าวอาทิตย์สิไปลองไปต่อไก่ลองเบิ่ง เจ้าทาอยู่นี่เด้อ
โอเค
หาเก็บหมักได้ไก่ทาเด้อเจ้าเด้อ
<laughs> ไกลๆบ่
เออ
เออ
บางเทื่อบ่มีแนวกินแต่พอได้กินกับหมักได้ไก่
เนี่ย ขี้ลายมันน่ะบ่เห็นว่ากันนะ
<laughs> ก็ไม่ไก่ละมิด บ่คันตอบเลย บ่ได้ทุกคนเลย โอ้ไก่ออกไปเรื่อยๆ แฮงโตแฮงรู้สึกว่าไก่ออกไก่ออก มันบ่เข้ามานะ ไก่ป่านะ รักขนาดเลย มันบ่เป็นตาไดเลยได้ เดี๋ยวบ่าวอาทิตย์สิลองวิธีเอาเสียงไก่แม่ไปเลาะลองเบิ่ง ไปไกลๆ โอ้ยต่อไก่กับบ่เข้าทุกคนเลย จักลายสิว่านะ โอ้ ล่มมานะ ไก่คันตอบก็อยู่แต่มันบ่เข้านะ บ่จักลายสิว่าคือกันบ่าวอาทิตย์ก็ได้ คนมาวนหลายนะเบิ่งส่งมันจังบ่เข้านะ ก็ สรุปแล้วว่าบ่ได้นะมื้อนี้ต่อไก่ มีแต่ว่าสิเก็บ ไก่แล้วก็ สิไปยามกลับบัดนี้ บ่มานมื้อนี้ฮะบ่ได้มื้อนี้ อ้ายผู้แม่บ้านก็ถ่ายอยู่ ไปบัดนี้ ไปยามกลับกันบัดนี้เป็นจะได้ เสียเวลาซื่อๆ ต่อก็บ่เข้าให้ใกล้ออกใกล้ออกโอ้ย ไป <laughs> อยากเข้าแล้วบ่
เออ
เฮ้ย บ่ถือซ้ำ เก็บคือเก่าบ่ถือก็ได้ บ่ถือเก็บ โอ้ยบ่ถืออีกแล้ว หมุนปลามาปานนี้ก็บ่ถือเนาะ <laughs> เจอแล้วบัดนี้ หลังนี่ เฮ้ยเจอจนได้ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ หนูวายนะ ก็ถือว่าบ่โดนบางส่ง ถือบางเศร้านี่แหละบางส่งนี่ หนูวาย คักแล้วคักแล้ว ตัวบักใหญ่นึง มานมานมาน ฮะ อุ้ยเจออีกแล้วหลังนี่ หนูคือกันโอ้ยหมดเต็มบทิบเลย ถึกหนูคือกันหลังนี่ โอ้ถึกบินบิน เกือบแม่นรูนะ ถึกบินบินเลย แต่บ่แม่นหนูหวาย ตัวหมดจื้อไปเลย ได้สองเลยดิ สองเลยไป บ่าวที่ก็ได้มาเลยเรียบร้อย ได้มาสองโตนะ ถ้าแต่แม่บ้านเพิ่นมาเท่านั้นแหละ ถ้าเพิ่นมาแล้วก็ สรุปผลงานแล้วก็เมื่อเลยนะ ได้มาแล้วพอดีเอา
ประมาณ
บ่มานซ้ำ
บ่
โอ
หนูบ่มีแล้วแถวนี้โอ้ย
้ ทุกเทื่อเจ้าคือมานซะ
มันนี้มันบ่มานนะ มันบ่มีเขาว่า
บ่มีบ่ คนมาใส่หลายเนาะ
แม่น
เห็นบักพอกก็เจ้าย้ายแถวนั้นเหยื่อเขาเจ้า
ไก่กะลักแถวนี้เนาะ
ไก่กะลักต่อบุเขาเลยคันอยู่ดีๆไกลๆบัดไปต่อคันไปคันมาคันออกคันออกห้วยวะ
จะได้จักโตนี่สองนี่บ่
เออได้สองโตได้ข่อย
อ๋อ ได้แต่หนูเนาะ
บรรยากาศนี่ก็ร้อนอบเบาขนาดเลย ไปทุกคนเลยบัดนี้ก็สิได้พักกันเมื่อเลย เมื่อพุ่นแหละเมื่อบอนพักเฮาพุ่นแหละขี่รถลงไปอีกประมาณ2 หา 3 กิโลนี่แหละ ประมาณนี้แหละบอนเฮาพักอยู่ก็ได้ เนาะ
แม่น
โอ้ยร้อนหลายมื้อนี้
เอาแห้งเลย
เอาอีหลีคือฝนสิตกแต่บ่ตกเนาะ ปลดบ่นี่
กดเลย
ปลดเลยก็ปลดมันจึงถือง่าย
นี่คือหนีพักแท้
หนีบคักได้ตัวนี้หัวจะขาดพุ่นนะ หลังจากที่พวกเขาสองคนมาฮอดบอน พักบอนเช้าแล้วนะ เฮาก็สิพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หยังก็บ่ได้ได้แต่หนู หนูเฮาก็จะบ่กินนะ จะเอาเมื่อบ้านหนู กินแต่นี้ ตัวเฮาได้เมื่อคืนเฮ็ดเช้า มีปลาตัวหนึ่ง กับกระปูสองตัวนะ ครับพอได้ปั่นเนาะ ปั่นแล้วก็พอได้มีแฮงเดินทางกลับบ้าน
อืม
ต้องเอาลวงเอาลายหนูก็สิเอามือกินอยู่บ้านพุ่นแหละ เมื่อสู่ครอบครัวกิน มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิโชว์ฝีมือเองเลยทุกคน มื้อนี้สิแกง ปลาใส่กระปูและใส่ผักน้ำพร้อมนะ เพราะว่าเฮาได้บ่หลายเด้ บังเอิญว่าเฮามักแกงเลยนะ เฮาก็เลยมีแต่แกงกับแกง <laughs> นี่แหละ ผักเฮาก็ได้เต็มจาน กดแล้วบ่น้ำพดแล้วใส่เลย ชิมมันก่อน หอมหุยๆเลยนะ ยอด แซ่บๆได้การวะ ปรุงเลยเนาะไปกินข้าวแล้วอย่างกินข้าวแห้งเลย ใช่เลยแม่บ้านมาไปกินข้าว ได้เวลาตักแล้ว นี่ แกงแบบกระทันหันได้นะแกงแบบ สายพาแลบเลย ที่แรกคิดว่าสิเฮ็ดแจ่วเอานะ กระทำอิดว่าสิปิ้งกิน ไปคิดมาเฮ็ดป่นเอาดีกว่า คิดไปคิดมาอีกเฮ็ด แกงเอาดีกว่านี่น้ำบักลายนี่มาสดน้ำนี่น้ำกินเฮาก็สิเบิดแล้วเฮาก็เลยได้โอกาสแกงแล้วมาสดน้ำเลย นี่ทุกคนนี่นี่ โอ้คักอีหลีอันนี้ มากินข้าวนำกัน แกงปลาใส่ผักน้ำจากปลาจากกระปูแหละ เฮ้ย ไก่ปลากับคันเลอะอยู่
ไก่มาแต่เฮือน
ไก่มาแต่เฮือนพุ่นแล้วมาอยู่ป่า
บ่วงก็มีเด้อ
บ่มี
บ่ได้หน่อไม้พร้อม
ว่ะเอาหน่อไม้ก็ใส่ <coughs> คักนะ นัวเลย บ่าวที่เฮ็ดเองกับมือ
โชว์ฝีมือเอง
น้องแม่จืดไว้เหรอ บ๊ายบาย จำอ้องกระปูเลยจ้ะ น้ำปลาใหม่
แม่งปลาไหม ไข่นะกระปุก
ไข่บอก ตัวปูว่าไข่
แม่แล้วหรอ
อ๋อเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย นี่ เหลือแต่หัวหน่อยหนึง
กับน้ำ
กับน้ำอยากลายในจังหน่อยแม่บ้านบ่สดซอย กินแต่กระปู
แต่กระปู
โอ้
โอ้ยจะกินซะ ป้าก็ได้ลายแหละ ตักโตหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่งนะ ปักน้ำเด้หน่อไม้เด้เอาใส่กัน
น้ำไม้ซองหยอด
3 <laughs> เอา บัดนี้หลังจากที่พวกเขากินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เขากระเบิดน้ำกระเบิด เขายั่งน้ำเบิดขันแนวกินกระเบิด แล้วก็สิพากันเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็ จะเอาเดินทางกลับเนาะ
กลับแล้วมัน
กลับแล้วมื้อนี้ฮ้อนแห้งเลย ปลาตัวเหือพดตัวแม่บ้าน
ก็ได้อยู่ป่าแล้วนี่เรียงหอน
ฮ้อนแห้งอีหลี หายังบ่ได้เลยต่อไก่กับพวกเขากับบ่เขาเจิดหนี้ไปทางใหม่โอ้ยขันอยู่วนๆโอ้ตั้งบ่มานอยู่เลย
ตั้งบ่มานเลยเนาะมันอยู่นี่
จักว่าเป็นคือ นายพรานเพิ่นเว้าบ่จัก นายพรานรุ่นเก่ารุ่นแก่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าวันพุธนี่บ่สมควรไปเด้อไปหากินเพิ่นว่า มันสิบ่ได้ว่าซั่นมันสิปุดหน้าปุดหลังว่าซั่น
แม่นของเพิ่นอีหลี
วันพุธนี่ แม่นอีหลีเนาะ
อยาก
มันพอได้มันก็บ่ได้ โอ้
น่ะใส่เบ็ดนี่นะป้าเนี่ยบัวบัวบัว
ก็บ่ถือ
บ่ถือ บ่ได้ก็ขาจังยังกัดเนาะเบ็ดหั้นนะ
ขาดจากช่องหลัง โอ้ สรุปเลยว่าได้นุ่มกลับเมื่อบาน2โตบ่เท่านั้นแหละไก่ปลาก็บ่ได้ทุกคนเลย โอ้ตายตายตายบ่คักบ่คักแน่นี่ กะ
เทื่อหน้าบ่มาเลยทางนี้
เทื่อหน้าทางนี้เฮาบ่มาเนาะเฮาไกลไปเลยเนาะ
กลายไปเลย
มันอยากไกลแน่ทางนี้มันบ่ไกลปานใด แล้วก็ ป้าสิกินข้าวนี่ก็ยังยากหากินข้าวนี่ยังยากเลยเนาะ ขอขอบใจที่ท่านรับชมมาแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พวกเราสองคนก็สิได้ลาจากกันก่อน บ่มีหยังหลาย เอา
สบายดี
สบายดี